ที่ประหลาดที่จับเทพเจ้ามาขังแล้วมีพิธีกรรมเจาะกะโหลก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเมามอยสปอยหนังก,กีตาริมาก,กันอีกแล้วนะคะหลังจากที่หายไปนานแวะไปชมไลฟ์สไตล์รูมทัวร์ต่างๆแล้วนาะร้องเพลงไพเราะพราอพรพ้งนะคะก็กลับเข้าสู่ช่วงเมามอยสปอยหนังจะบอกว่าหนังวันนี้นะคะเป็นเกี่ยวกับลัดธงลัททีประหลาดนะทุกคนที่แบบว่าอยู่ในเกาะแห่งหนึง่งโอ้ปังมากทุกคนมีในเน็ตฟลิกด้วยเดีย๋ยวเรามาชมกันเลยค่ะหนังนะคะก็เปิดเรื่องที่ผู้ชายคนหนึ่งคะ่ะชื่อว่าโทมัสซึ่งเรื่องราวของเขาเนี่ยก็คือน้องสาวเขาเนี่ยู่ดีก็ได้ทำการหายตัวไปแล้วเขารู้มาว่าน้องสาาาาววเเนนวะะเเเขนนี่่ยดจัับตไไปปปะอูทกกแหงึึซ็ ที่ประหลาดแบบพวกคลั่งลทัทธิขวนรุนแรงนะคะทำให้โทมัสเนี่ยได้ทําการตัดสินใจว่าชินต้องไปตามหาน้องสาวของชินที่ได้นะคะซึ่งในระหว่างนั้นเนี่ยโทมัสเนี่ยก็ต้องทาการเหมือนปลอมตัวเพื่อที่จะแบบเฮ้ยทําตัวแทรกแนบเนียนไปกับพวกแก๊งที่จะต้องแบบขึ้นเรือเพื่อที่จะไปก่อยเั็นไหมก็ต้องนั่งเรือไปใช่ปะระหว่างนั้นเนี่ยพอโทมัสไปถึงสถานที่ต้องขึ้นเรือไปโทมัสได้ทําการสังเกตคนรอบตัวนะคะว่าแบบเอ๊ะ e, ทำไมคนที่นี่เนี่ย ใช้ตั๋วแบบว่าแบบนี้แล้วแบบเราก็มีตั๋วแบบนี้มันมันโคโลแบบตันอะไรเงี้ยโทมัสก็เห็นลุงคนนึงแบบเหมือนทํำข้าวของอะตกเหมือนแบบอุ้ยข้ากระจัดกระจายโทมัสด้วยความแบบทําท่าแบบตอแหล่นี่ใส่ดีบอกเฮ้ยลุงอ่ะผมช่วยอ่ะบองปรากฏว่าพอไปช่วยได้ๆขโมยตั๋วเขาจ้ะ ไปขโมยตั๋วเขาพอไปหยิบแอบขโมยตั๋วเขาแล้วก็เหมือนสลับกับตัวของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยซึ่งโทมันเนี่ยก็ทาการแทรงแดทเนี่ยเลยใช้ตั๋วอันนี้ตั๋วที่เป็นตั๋วจริงอะแทรเข้าไปกับคนนะคะซึ่งอีลุงนั่นนะคะก็ได้ทําการใช้ตั๋วนั้นอะแทรกไปกับคนเหมือนกันนะคะทุกคนปรากฏว่าไอ้คนตรวจตั๋วเนี่ยมันก็ได้เห็นว่าแบบเฮ้ยนี่มันตั๋วปลอมนี่นาอีลุงนี่ตั๋วปลอมไม่หนาซึ่งไอ้คนตรวจตั๋วมันก็ทําการแบบใส่สัญลักษณ์บางอย่างไว้ที่กระเป๋านะคะเพื่อที่จะบอกว่าเอนมัแบบ อีตัวปลอมอีเนี่ยแอบแทรกแซงเข้ามาในรัฐิเราแน่นอนนะคะเขาก็ได้ทําการทําสัญ,ญลักษณ์เอาไว้ปรากฏนะคะหลังจากนั้นเนี่ยที่ทั้งหมดเนี่ยทำการขึ้นเรือไปใช่ปานในขณะนั่งเรือเนี่ยเรือมันก็แบบเออคงเคงคงเคงคงเคงคงเคนนะคะแล้วมันก็มีแพ้เนี่ยหลุดออกมาจากที่เก็บแพะแพ้มันหลุดออกมาโทรวัดด้วยความเห็นนะคะก็แบบเฮ้ยรีบช่วยแพะปรากฏว่าพอช่วยแพะมาแล้วเดี๋ยวคนในเรือก็แบบว่าเหมือนแบบเหมือน,นบอกว้าอยากไปช่วยมันเป็นสิ่งที่เทพีเลือกแล้วนะว่าใครจะอยู่ใครจะไปถ้าใครแบบในระหว่างเดินทางเนี่ยแบบ จะตายจะเป็นอะไรไปเนี่ยก็ช่วยไม่ได้นะเพราะว่าแบบเออมันถึงวาระของมันแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออพวกนี้ก็งงโทมัตก็งงค่ะแล้วหลังจากนั้นพวกนั้นก็ทำการสวดมนต์แบบซีแมซีเฮสอะไรสักอย่างโทมัตก็งงค่ะว่าแบบเฮ้ยมันมีแบบนี้ได้หรอวะงงวะ หลังจากที่ถึงเกาะปีศาจนะคะทุกคนก็ได้ทำการต้องต่อคิวต่อแถวเพื่อที่จะแบบเออได้เข้าไปข้า,างใน,นะะเข้าสู่วังบนนะคะเข้าสู่เกาะนี้ทุกคนก็ต้องแบบตรวจตัว๋วก่อนก่อนว่าแบบเฮ้ยมีตั๋วอะไรยังไงนะคะระหว่างที่ตรวจตั๋วเนี่ยเขาก็จะให้ทำการแบบว่าแจกขวดเปล่าให้หนึ่งใบแล้วก็แบบคัมพีอะทุกคนเป็นฟีลแบบคัมภีไบเบิลแต่ว่าอันเนี้ยเป็นคัมภีที่เขาเขียนขึ้นมาเองนะว่าจะต้องทําอะไรยังไงเกาะแห่งนี้มีแบบว่าคําสั่งคําสอนอย่างไรนะคะหลังจากนี้ทุกคนเนี่ยได้ทำการผ่านเข้าไปได้แล้วนะคะเขาก็จะ ักพักหนึ่งมันก็มีโทรโขงนะคะประกาศขึ้นมาว่าทุกท่าน ทุกท่านจะต้องมาร่วมตัวกันที่โบสถ์ไปรวมตัวกันที่โบสถ์หลังจากนั้นนะคะระหว่างทางโทมัสของเรานะคะก็ะเก็บคงเก็บของอะไรเรียบร้อยเขาก็ไปเลทที่สุดเลยนะคะปรากฏว่าเขาเดททำการเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบว่าหน้าตาแบบอ๋อแบบปังมากคนนี้นะคะชื่อว่าแอนเดียนะคะโทมทัสได้ทาการเหมือนแบบเห็นเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเฮ้ยที่หน้าคุณมีอะไรเปื้อนหรือเปล่าโทมทัสก็เอาเหมือนผ้าผ้าเช็ดหน้าตัวเองอะเช็ดให้แล้วก็ส่งสายตาปิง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 หลังจากที่โทมทัสเนี่ยเข้าไปในโบสถ์นะคะทั้งหมดเนี่ยเขาก็ทําทำการเหมือนมาพูดกันว่าแบบ้้คืออผูก่ตัง ที่นี่เริ่มก่อตั้งยังไงโทมัตก็นั่งฟังนะคะซึ่งก็มีผู้ก่อตั้งอยู่3คนนะคะทั้ง3ก็มีนามว่าแฟรงค์เม์คอมแล้วก็ควินนะคะทุกคนซึ่งคนที่เป็นเหมือนแบบหัวเรือหลักที่นี่เลยนะคะชื่อว่าเมาคอมซึ่งก็มีลูกสาวนะคะชื่อว่าแอนดรียที่ไอ้โทมัตเด็ดใ้ต้องการเจอก่อนหน้านี้ที่แบบไปซับหน้าสตา ก็คือลูกสาวของอมอค่อมนะคะทุกคนหลังจากนั้นนะคะแบบว่าโทมัสก็ทาการออกมาจากโบสใช่ไหมหรอเนี่ยเขาออกมาจากโบสเนี่ยเขาได้ทําการเห็นว่าอีผู้ชายที่เขาไปขโมยตัว๋วเออไอลุงที่แบบโทมัสไปขโมยตัว๋วโดนเรียกตัวซึ่งออลุงคนนั้นเนี่ยโดนเข้าใจผิดว่าเป็นสปายสายลับที่แบบว่าแอบลักลอบเข้ามาที่นี่ใช่ไหมแล้วไอ้มอค่อมเนี่ยก็ได้ทําการเค้นค่ะว่าแบบเฮ้ยบอกมานะใครเป็นคนสั่งให้นายมาโน่นนี่นั่นนะคะซึ่งออลุงคนนั้นก็ตอบไม่ได้แล้วหลังจากนั้นลุงคนนั้นก็ถูก บาดคอตายชิเงกเก๋ไปเลยค่ะ ซึ่งพอตกดึกนะคะมันก็มีงานปาร์ตี้แบบเออเป็นแบบว่าสั่งสร่กันยามดึกซึ่งไอ้โทมัสเนี่ยมันก็ไม่ได้สนใจงานปาร์ตตรงปาตแตกอะไรหรอกนะคะมันก็ทําการไปแบบเขียนแผนที่ของเกาะนี้เดินสำรวจเฮ้ยตรงนี้อยู่ตรงไหนตรงนี้อยู่ตรงไหนเพื่อที่จะสำรวจว่าเกาะนี้มันมีแบบว่าตรงไหนคืออะไรยังไงนะคะระหว่างนั้นนะคะขณะที่โทมัสเนี่ยทำการสำรวจใดเสร็จแล้วมันก็ถึงเวลาที่ทุกคนเนี่ยจะต้องแบบเข้านงเข้านอนใช่ปะโทมัสดก็ทําการเหมือนกังจะเดินไปที่ที่พักของตัวเองแล้วก็ได้เจอกับบ้านหลังหนึ่งนะคะที่แบบกําลัง ตัวเองอะแล้วเอาเลือดอะใส่แก้วใส่ขวดอะทุกคนเออแบบไอ้ไอ้โทมัสก,ก็งงว่ามันคืออะไรแต่ในขณะนั้นนะคะที่โทมัสกำลังแบบยืนดูอยู่นะคะก็มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะคะก็คือเจเรมีเจเรมีเนี่ยเป็นลูกชายของแฟรงค์ที่เป็นแบบว่าผู้ก่อ,อกตั้งเหมือนกันนะคะกำลังเดินมาแล้วแบบทาท่าเหมือนใส่กางเกงอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งอะเดินมาก่อนนะคะนั่นก็คือฟิออนฟิออนเป็นลูกสาวของควินที่เป็นผู้ก่อ,อกตั้งเหมือนกันนะคะทําให้ไอ้โทมัสเนี่ยมันรู้เลยว่าแบบแน่ ไปแอบแซบเย่เย่มารุโกโกันมาสิอะไรอย่างเงี้ยราคาแล้วที่เนี้ยไอ โทมัสก็แบบทำเป็นไม่ได้สนจงสนใจอะไรพอตอนเช้านะคะโทมัสเนี่ยก็ทําการเจอเจอรมี่อีกครั้งนะคะในที่แบบทํางานอะไรเงี้ยเนาะคือคนในเกาะก็จะมีมอบหมายหน้าที่กันว่าจะต้องทํางานอะไรนะคะทั้งคู่เนี่ยก็ได้เจอกันซึ่งเจอรมี่อ่ะก็ถามว่าทําไมคุณไม่ได้บอกเรื่องของผมกับแบบเออผู้กอ่อตั้งหรือคนอื่นๆอะไรเงี้ยว่าแบบผมแบบไม่ยอมเข้าที่พักแต่ผมแอบไปเย้เยมาอะไรเงี้ยโทมัสก็บอกไม่ใช่เรื่องผมทำไมผมต้องมานั่งบอกด้วยปรากฏว่าทั้งคู่นะคะก็ทําการเหมือนแบบ ปลีกวีเวกไปคุยกันนะคะเป็นเหมือนแบบริมริมเกาะเห็นแบบชายทะเลอะไรเงี้ยก็ได้ทาการเห็นว่าแบบว่าเฮ้ยมันมีซากเรือเก่าตรงนึงที่มันแบบพังอะไรเงี้ยซึ่งเจเลมี่ก็ได้ทำการเล่าให้โทมัสฟังว่าเนี่ยมันมีคนพยายามที่จะหนีออกจากเกาะน,นี้แต่แล้วเรือมันก็ล่มแล้วแบบสุดท้ายก็เออมันก็มาเป็นติดอยู่ตรงนี้ไแหละทีนี้โทมัสเหมือนคุยกันไปคุยกันมาโทมัสก็เลยแบบเข้าเรื่องเลย <c oughs> ฉันอยากรู้ว่านายเคยเห็นน้องสาวฉันไหมแล้วก็ทําการเหมือนเปิดล็อกเก็ตให้ดูเป็นรูปภาพของน้องสาวตัวเองอะเออเปิดให้ีเ็มซจาากกทํร ชอ็ชอกช็อกแดกแบบจะหนีไงแต่โทรมันก็ดึงตัวมาก่อนนะคะซึ่งทั้งคู่คุยกันไปคุยกันมาเจเรมี่ก็บอกแลคะว่าแบบว่าเออคือจริงๆแล้วผู้หญิงคนนี้โดนจับตัวมาอะไรอย่างเงี้ยเออ คือคือคือผู้หญิงคนนี้โดนจับตัวมาขังไว้ในในกล่องอะ่ะแบบเป็นเหมือนแบบลังอะ่ะคือตอนนั้นที่แบบผมไปไปที่เมืองแล้วผู้หญิงคนนี้ก็โดนจับตัวมาเพื่อหวังว่าแบบจะโดนเรียกค่าถ่ายอะไรอย่างเงี้ยอืมที่นี้นะคะฝั่งของไอ้โทมัสพอได้ยินก็รู้สึกโกรธมากแล้วก็ขู่เจเรมี่ว่าแบบว่านายต้องช่วยชนะนายต้องแบบเอออยู่ฝั่งฉันต้องช่วยชนะซึ่งเจรามี่ก็แบบกินไม่เข้าใครไม่ออกกูจะยังไงดีวะอะไรเงี้ยก็เออเอ,เอยอมช่วยเพราะว่ากลัวว่าความลับที่ตัวเองอะ่ะแอบเยยเเซเฮนะคะมันจับ ออกมามันจะพุดออกมาจากปากของโทมัสก็เลยจะมเ็นที่จะต้องหยอกตัดฉากไปที่อคอกแพะนะคะตอนนี้นะคะเมลคอมกับคุยเนี่ยก็กําลังทําคลอดลูกแพะอยู่นะคะแบบว่าให้ลูกแพนบเบ่งออกมาปรากฏว่าแพะที่ออกมาเป็นแพะที่แบบตายอะคะ่ะ เออคือตอนนี้หมู่บ้านแล้วก็เกาะแห่งนี้นะคะเกิดวิกฤตอันใหญ่หลวงแล้วก็คือพืชผักผลไม้ทุกอย่างทุกสิ่งอะ่ะไม่โตเลยตายหมดเลยขนาดว่าทาข้อลูกแพะหรืออะไรอย่างเงี้ยลูกแพะก็ไม่สมประกอบลูกแพก็ตายหมดคือเอาง่ายๆนะคะเกาะแห่งนี้คือกำลังอดๆอยากๆกันอยู่นั่นก็เป็นเหตุผลที่ทําให้เจนน้องสาวของโทมานะคะโดนจับตัวมาแบบเออเป็นตัวประกันเพื่อที่จะเรียกค่าถ่ายนะคะหลังจากนั้นนะคะมอค่อมควินแล้วก็แฟรงค์เนี่ยเขาเริ่มการเหมือนตรวจสอบว่า ใครในที่นี้เนะี่ยที่เข้ามาใหม่เนะี่ยมาเป็นสายลับมาเป็นนักสื่อมาเป็นสปายนะคะก็ได้ทาการเรียกตัวนะคะคนที่มาใหม่เป็นผู้ชายเนี่ยไปที่โบสถ์แล้วหลังจากนั้นก็ให้เรียงหน้ากระดาษแล้วก็บอกว่าให้พวกนายส่งพูดแบบว่าเออเกี่ยวกับคมพีร์มาเดี๋ยวนี้เลยว่าในคมพีเขาเรียกว่าคมภีไอที่แบบเหมือนฟิวเบอร์อะแต่ไม่ใช่เออคมภี์ของที่เนี่ยให้นายพูดมาเลยทีละคนว่าแต่ละอันเนี่ยมีอะไรยังไงบ้างซึ่ง ทุกคนก็เริ่มไล่พูดไล่พูดไล่พูดไปเรื่อยๆนะคะจนถึงคนก่อนโทมัสซึ่งไอ้โทมัสแม่งพูดไปอยู่แล้วใช่ปะผมไม่เคยท่องคำพีนีมมามันก็กระวนกระวายใจมากแต่ว่าโชคดีคนก่อนไอโทมัสเนี่ยแม่งเป็นนักสืบเหมือนกันแม่งจะเข้ามาสืบเรื่องนี้เหมือนกันไงแม่งแบบเอามีดออกมาแล้วก็จะแทงอะ่ะจะแทงไปที่เมลคอม เบคัมคือเจ้าของลัทธิอะจะโดนแทงทีนี้อีโทมัสด้ความแบบเฮ้ยจังหวะน,นี้แหละกูต้องช่วยเขาวิ่งไปเป็นพระเอกแบบสสยฟาฟาเฮ้ยทำไมเฮ้ยแบบคือต่อสู้กันต่อสู้กันจนโทมัสเนี่ยมันโดนแทงฟุตส่วนอีคนที่ออกมาเป็นสายสืบใช่ปะ่ะแม่งก็โดนเอาหอกอะจากผู้พิทักษ์อะแทงผู้พิทักษ์ที่มันอยู่ข้างๆอะแทงตายไปแล้วที่นี้นะคะไอตัวของบบลคัมเนี่ยก็รู้สึกแบบเออทำไม ทำไมนายมันกล้าหาดอย่างนี้ทําไมนายช่วยฉันฉันสัญญาว่าฉันจะช่วยนายอีกหลังจากนั้นนะคะแบบหมอคอมก็ทําการหอไอ้โทมัสนะคะไปที่ศูนย์พยาบาลของที่นี่นะคะซึ่งก็คือแอนเดียเนี่ยเป็นคนที่จะมาแบบมาเย็บแผลให้ที่นายหมอคอมมันก็ทําการกรีดมือตัวเองออกมาแล้วมันก็แบบเลือดเนี่ยขอพูดเลยนะว่าฉันอ่ะจะตอบแทนนายให้ได้เพื่อนอะไรเงี้ยเขาจะพิว่าบอกนายทุ่มเทเพราะฉันอีโทมัสก็รู้แล้วว่ากลัวได้ความไว้ใจจากอีหัวหน้าลัทธินี้แหละระหว่างนั้นนะคะแอนเดียที่เป็นลูกสาของมอคอมก็ทําการมาเย็บแผลให้โท อะไรกันนะคะเพื่อส่งสายตาส่งสัญญาณอะไรบางอย่างต่อกันพอตกดึกในคืนนั้นนะคะไอ้พวกมอลคัมเนี่ยมันได้ทาการลากเกวียนมานะคะทุกคนซึ่งในเกวียนนั้นน่ะก็มีเจนเจนก็คือน้องสาวโทมัสเนี่ยอยู่ในนั้นเออนางแบบว่าลากเกวียนนางก็พูดประมาณว่าฉันรู้แล้วนะว่ามีญาติของอีชนีนางนี้เนี่ยมันแอบเป็นสปายเข้ามาในที่ของเราฉันบอกเลยนะว่าถ้านายไม่มาจ่ายเงินที่ผู้หญิงคนนี้ติดนี่ไว้แล้วก็ ผู้หญิงคนนี้ตายแน่ เอาจริงอะ่ะมันพูดตอแหละนะคะเพราะจริงๆแล้วมันจับเจนมาเรียกค่าถ่ายแต่ว่ามันพูดกับทุกคนในหมู่บ้านว่าเจนเนี่ยเป็นแบบคนที่หักหลังลทัทธิแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนางอะ่ะก็แบบติดหนี้กับคนที่หนี้ไวแล้วก็ไม่ยอมคืนญาติต้องมาใช้หนี้แทนแต่ความจริงแล้วมึงจับเขาไม่เรียกค่าถ่ายค่าอีเมลคอมนะคะหลังจากนั้นนะคะแบบเจนเนี่ยก็เอาโดนไปแบบล่ามโซไว้อยู่ตรงกลางหมู่บ้านเลยนะคะทุกคนซึ่งนางก็โดนรังแกจากเด็กๆในหมู่บ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นการมันมดึงผมมากันกก่นแกงกั่นแกลอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายนะคะแอน แอบมองอยู่งห่างนางก็เป็นห่วงก็แบบนี่อย่ามายุ่งนะอย่ามายุ่ง ผู้หญิงคนนี้นะแล้วแอนเดียนางก็ทําการเอาผ้าหม่มแล้วก็เอาพวกอาหารอะไรเงี้ยไปให้เธอกินนะเขาก็ให้เจนกินอะไรเงนะี้ยเนาะนางก็บอกว่าฉันอาจจะช่วยเธอให้ได้นะฉันจะแบบว่าคอยดูแลเธอเองในขณะที่เธอนะ่อยู่ที่นี่เธอมั่นใจกับฉันนี้เลยอะไรเงี้ยแอนเดียซึ่งรู้ก็เออพยายามที่จะช่วยส่งฝั่งโทมัสเนี่ยพอได้ยินว่าพวกแม่งอะ่ะเออลากเจนออกมาก็พยายามที่จะข่มอารมณ์ตัวเองไว้แล้วก็วางแผนกับเจเรมี่นะคะว่ายังไงก็ตามจะต้องช่วยเจนเนี่ยออกมาจากสถานการณ์นี้ได้และเหตุการณ์ต่อไปก็คือตกดึกของอีกคืนนึงนะคะทุกกคนันคตตา,า์ลงป แบบเฮ้ยรื่นเริงขึ้นแข่งจุ่มโบจุบ่มบะกันนะคะโทมัสเนี่ยที่กาลังวางแผนว่าคืนนี้ยังไงก็ต้องช่วยเจนออกมาให้ได้นะคะก็ออกมาจากที่พักใช่ไหมแล้วก็ได้เจอกับแอนเดียซึ่งเป็นลูกสาวของมอครัมนะคะก็ทําการชวนแบบว่าแอนเดียก็ชวนว่าแบบเฮ้ยนายมาแบบเต้นระบำกันป้าแบบระบำบํบมํมาป้าเอาป้ายังไงดีอะไรเงี้ยซึ่งโทมัสก็แบบ อย่าเพิ่งเถอะโยมข่อยรีบข่อยขอไปก่อนโยมพักก่อนโยมไปเต้นไกลๆได้ไหมอะไเรอย่างงี้นะคะซึ่งก็ไม่ได้ปฏิเสธแรงมากแต่ว่าแอนเดียก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันผิดสังเกตนะหรือว่านายอะ่ะจะไม่ใช่คนของลัทธิดีแต่โทมัสก็ไม่ได้ทําการรู้นะว่าแอนเดียเกิดการสงสัยในตัวเองโทมัสได้ทําการดําเนินการตามแผนนะคะโดยไปที่บ้านหลังหนึ่งตามที่ตัวเองอะ่ะเขียนไว้ในแผนที่นะคะไปที่บ้านหลังนั้นแล้วก็แบบ จะมุดไปทางใต้ดินหลังจากที่คุยกับเจลม,มี่แล้วก็วางแผนทุกอย่างมันจะต้องแบบลื้ออิดลื้อปูนออกมาก่อนนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยโทมัสต้องแบบว่าไต่ลงไปจากข้างล่างซึ่งระหว่างนั้นนะคะโทมัสก็ทำการลือล้อลือลอล้อออกมาแล้วก็เข้าไปในตรงนั้นนะคะแล้วบอกให้เจลม,มี่เนี่ยปิดอิดพวกนั้นอะให้กลับไปเหมือนเดิมนะคะในขณะนั้นนะคะพวกมอคคอนกับแฟงนะคะได้ทําการวางแผนว่าจะแอบรื้อห้องของพวกที่เข้ามาในรัฐที่ใหม่ๆนะคะจะแอบตรวจดูปรากฏว่าหลังจากนั้นแม่งก็ตรวจไปทีละห้องทีละห้องจนมาเจอห้องของโทมัสซึ่งตอนรรกออ่ะะะมงไาจททัโ มันสตูปิดเดบี้มากเลยคือมันทิ้งแผนที่ที่ตัวเองวาดไว้อะไว้บนโต๊ะแล้วมันก็แบบเหมือนเหมือนวางแผนว่าเอ้ยกูจะไปที่นี่นะอะไรอย่างเงี้ยทำให้อีมอเข้ามามันรู้ แล้วแม่ก็บอกให้แบบว่าเอ้ยแฟงนายต้องไปรีบตามหาโทมัสเลยนะไปตรงนี้ที่นี่ที่นี่นะไอ้แฟงแม่ก็ได้ทําการแบบไปก่อนนะคะทุกคนเพื่อไปตามหา I, โทมัสตรงแบบที่ที่มันปักหมุดไว้ใช่ไหมพอไปถึงอะแม่ก็ได้เจอกับลูกชายตัวเองก็คือเจรมี่กำลังอุดหินอ,อ,อุดอิดอยู่นะคะทีนี้ไอ้แฟงก็บอกให้ลูกชายตัวเองว่าแบบเฮ้ยหนีไปเลยตอนเนี้ยนะมอคัอมเข,ขากำลังตามหาเจนนีอยู่นะนายต้องรีบหนีไปอย่าไ้ก็โดนแบบว่าลุกลงไม่ด้วยหรอกอะไรเงี้ยนะคะซึ่งไอ้เจรมี่ก็รีบแบบวิ่งหนีไปนะคะจน้ี นะที่เนี้ยไอ้แฟงนะคะมันก็แบบรีบแบบเออเดี๋ยวฉันจะลงไปจากทางนี้แทนส่วนนายมอคคมมอคค้มบอกว่าเดี๋ยวฉันอาจจะไปอีกทางหนึ่งไปอยากลอยทางหนึ่งเพราะว่าตรงนั้นน่ะมันจะมีทางออกทุกคนคือมันจะมีทางออกอีกทางหนึ่งที่ต้องไต่ ตา,ต,ตายตาไต่ขึ้นไปแล้วมันจะออกไปอีกทางหนึ่งได้อะไรเงี้ยทีเนี้ยหมอค้อมอ่ะมันวางแผนว่ามันจะไปไดักอีกทางหนึ่งปรากฏว่านะคะไอ้โทมัสท,ที่อยู่ข้างใต้เนี่ยมัวแต่ตามหาเจนอยู่หาอย่างงี้ก็หาไม่เจอนะคะแล้วมันก็ได้เริ่มรู้สึกแล้วว่าแบบว่าเฮ้ยเหมือนมีคนกําลังตามกูมาเลยจากแบบข้างล่างนี่แหละมันกำลังมีคนตามกูมาทีนี้ไอ้โทมัสม่กกาลังจะไต่ออกอีกทางนึงซึ่งไอ้ทางนั้นอ่ะเป็นทางที่เป็นทางที่ไอ้เนี่ยเ <c oughs> ขาเรียกว่าอะไรวะ ออทางที่มันออกไปอีกฝั่งหนึ hmm. <laughs> <laughs> <estimates> ่งโทมัสก็เลยรู oh ้สึกว่าเฮ้ยในเมื่อมันไม่รู้จะไปทางไหนแล้วนะคะโทมัสก็เลยไต่ออกไปตรงที่หนึ่งมันเป็นเหมือนแบบว่าแหล่งน้าอ่ะมันเป็นเหมือนน้าข้างใต้แล้วก็มีแผ่นไม้บังอยู่ไอ้โทมัสก็เลยมุดไปตรงนั้นนะคะซึ่งตรงนั้นน่ะมีแต่สิ่งปฏิกูลทุกคนแบบว่าเป็นเลือดเป็นแบบอุ้ยใหญ่มากแล้วไอ้โทมัสก็อยู่หลบซ่อนอยู่ตรงนั้นนะคะส่วนฝั่งไอ้แฟงนะคะที่มัวแต่ตามหาแบบไอ้โทมัสที่อยู่ข้างใต้อ่ะแฟงมันก็ำลังจะออกไปอีกทางหนึ่งเหมือนกันซึ่งไอ้ ซึ่งไอ้แฟงอะที่มันมานะคะแม่งก็แบบกำลังไต่ขึ้นไปใช่ปะปรากฏว่าไอ้มอคอมมันยิงยิงลงไปแต่โชคดีว่าเป็นไอ้แฟงไม่โดนไอ้แฟงมันไม่โดนนะคะมันก็แบบเฮ้ยกูเองค่ะกูเองเนาะอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่ามันก็รอดส่วนฝั่งของโทมัสนะคะที่กําลังไต่อยู่ข้างใต้มันเป็นแบบแหล่งนะ้ำปฏิกูลแบบเลือดใช่ปะก็กําลังไต่ไต่ไต,ต,ต,ต่หาทางออกนะคะปรากฏว่าดีก็เห็นเหมือนแบบผู้หญิงคนนึงเป็นผู้หญิงแก่ๆทุกคนเอ้ผู้หญิงแก่แบบน่ากลัวมาก แบบสุดยอดอ่ะมันแบบเหมือนกลางจะมารีบกระโจนมาที่ฝั่งของโทมัสไอ้โทมัสก็เหมือนแบบรีบหนีรีบหนีรีบหนีจนกระทั่งแบบออกไปอีกฝั่งหนึง่งมันเป็นเหมือนแบบที่แบบว่ากว้างอ่ะเป็นเหมือนฟิลน้ําตกเป็นเหมือนแอ่งนะ้าเป็นถ้ำอะ่ะทุกคนเออเป็นถ้ำมาแห่งหนึ่งนะคะซึ่งโทมัสอะแม่งก็หลุดพ้นจากอีกแก่คนนั้นได้นะคะก็รอดออกมา ตัดกลับไปที่ฝั่งของมอลคอมนะคะมอลคอมเนี่ยนางก็ทําการเหมือนไปในที่ที่หนึง่งที่เป็นที่เก็บผู้หญิงคนนึงเป็นผู้หญิงแก่ๆที่แบบว่าไอ้โทมัสอนะ่ะมันเจอก่อนหน้านี้นะคะซึ่งผู้หญิงแก่คนเนี้ยโดนแบบมัดแขนไว้อย่างนี้นะคะแบบว่าข้างรอบๆตัวเนี่ยเป็นเหมือนแบบพวกใบไม้ต้นไม้ใบไม้ไมอะไรเต็มไปหมดเลยอ่ะทุกคนเต็มไปหมดเลยซึ่งผู้หญิงคนเนี้ยเป็นผู้หญิงแก่เป็นเทพีเขาเรียกว่าเทพีนะคะขอเล่าเรื่องราวให้ฟังก่อนว่าตอนแรกเนี่ยอีกเกาะแห่งเนี้ยเนี่ยมันมีเทพีคนเนี้ยอยู่มาก่อนหน้านี้นะคะจนกระทั่งอีมอลคอม ไอ้พวกแก๊งสามหัวสามขบวนการเนี่ยแม่งมาถึงนะคะแล้วมันก็เห็นว่าเฮ้ยอีเทพีคนนี้มันอยู่เกาะแห่งนี้นี่แล้วมันสามารถทําให้เกาะแห่งนี้เนี่ยมันแบบเฮ้ยมีพวพืชผักผล,ลไม้มีแบบทุกอย่างอุดมสมบูรณ์ได้และไอ้พวกเนี้ยมันก็เลยทำการเหมือนแบบให้เลือดเทพีคนนี้กินแล้วปรากฏว่าพอให้กินแล้วเนี่ย เกาะแห่งนี้อยู่ดีก็มีแบบว่าเฮ้ยพืชผักผลไม้มันก็โตขึ้นมามันแบบอุดมสมบูรณ์มากเลยพอถวายเลือดใช่ไหมปรากฏว่าหลังๆในอีเทพีคนนี้ก็เริ่มที่จะแบบไม่ให้ตามสิ่งที่พวกมันต้องการนะพวกมันอยากจะให้แบบว่ามีพืชผักผลไม้อีเทพีก็ไม่ยอมให้ เพราะว่าม,มันเริ่มดูแลอ e ีเทพีไม่ดีแล้วไงแมงเริ่มไม่ให้เลือดอะไรที่แบบว่าดีๆล้ะอีเทพี T ก็เริ่มไม่ถวายในสิ่งที่แบบว่าพวกมันต้องการให้ปรากฏว่าหลังๆเนี่ยอีตัวของบอคอมเองอะ่ะจะต้องกรีดมือตัวเองอะ่ะแล้วก็ให้เทพีกินเลือดที่อยู่ในมือตัวเองอะ่ะทุกคนแล้วพืชผักผลไม้มันก็จะงอกมาได้แค่แบบแป๊บๆเดียวอ,อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ไม่ได้แบบเป็นเลือดที่แบบต้องการจริงๆอ่ะมันก็ได้แค่แบบชั่วครู่ชั่วคราวอีเทพีมันก็เลยโกรธแค้นอีพวกนี้มากแล้วกกกก็อยาาาจจะหลุดพ้นตรงีม ซึ่งเจที่ที่เทพีอยู่นะคะทุกคนมันจะมีผู้ชายคนนึงเป็นเหมือนนักฆ่านะคะคนที่คอยเฝ้าสถานที่อย่างนี้เพื่อรักษาความปลอดภัยอยู่คือเขาเรียกว่าอีนักฆ่าแล้วกันแล้วอีนักฆ่าเนี่ยก็จะคอยเฝ้าเทพีอยู่นะคะและที่สําคัญมันเป็นคนที่ต้องคอยแบบว่าดูแลอีเจนด้วยนะคะทุกคนแต่มันไม่ได้ดูแลอย่างดีนะมันเอาน้องเจนของเรานะคะน้องสาวของโทมัสเนี่ยห้อยตรงเตงนะคะอยู่ในกระสอบคาไวาอ้อยู่งั้นนะคะทุกคนตัดฉากกลับมาที่เจเรมีและฟีออนนะคะทั้งคู่เนี่ยได้มาเจอกันที่แบบว่าเออบ้านของฟีออนใช่ปะซึ่า ฉันเหรอฉันเหรอซึ่งเรนมีแบบิงหรอ เธอท้องหรออะไรเงี้ยจะได้แบบว่าฉันมีของขวัญจะให้เธอด้วยนะเพราะว่าวันนี้จริงๆมันมเป็นเรื่องที่แบบฉันไม่อยากจะบอกเลยแต่ว่าฉันอะจะต้องไปที่แผ่นดินใหญ่แล้วฉันจะไม่อยู่ที่นี่แล้วฉันจะไปกับพ่อก็คือแฟรงก์จะไปกับพ่อที่แผ่นดินใหญ่แล้วเธออยากจะไปด้วยกันไหมจะไปมีครอบครัวด้วยกันที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งฟิออนก็แบบเอออยากไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออเจเรมี่ก็บอกว่าเนี่ยฉันแกะสลักไม้อะไรบางอย่างเนี่ยไว้ให้เธอด้วยนะเดี๋ยวฉันวิ่งกลับไปเอาก่อนเดี๋ยวเธอรอฉันอยู่ที่นี่นะฟิออนก็แบบ ีชีวิตใหม่มีลูกอ้ายาีอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าอีพ่อค่ะอีควินเข้ามาในห้องเข้ามาในบ้านทีนี้ควินก็เห็นว่าลูกเก็บของไว้ไหนอ่ะฟฟียนก็บอกว่าหนูหนูคือควินก็แบบเฮ้ยแบบลูกจะเก็บของไปไหนทีนี้ฟิออนก็ตัดสินใจที่จะบอกว่าแบบหนูท้องหนูท้องค่ะพ่ออะไรอย่างเงี้ยเอควินก็แบบฮะแกมันนี้นั่งสกปก แกท้องได้ยังไงแกไม่รู้กฎที่นี่เหรอเธอมันนางแพทย์สยาแกทําให้ที่นี่แปดเปื้อนสารพัดคือแบบแบบลูกมึงห้ามท้องอะ่ะถ้าท้องคือมึงเป็นนางแพทย์สยาคือเป็นนางที่แบบอีเลวะ่ะเข้าใจว่ามึงท้องไม่ได้อะ่ะที่นี้ยควินบอกว่าพ่อจะต้องลดปล่อยลูกจากบาปแล้วก็เกิดการต่อสู้กันพ่อก็ผลักลูกลูกก็เออพ่อปรากฏว่าพยายามจะหนีปรากฏว่าเลยทุกคนอีควินมันฆ่าลูกตัวเองมันชัมแหล่ลูกตัวเองตายเหอลูกตายอะ่ะ คือมันฆ่าฟิออนตาย,ตายเพราะว่าแบบท้องเร็วมากเร็วซ้ำต่าตมมากปรากฏว่าเจลมี่อ่ะที่แบบเออรีแบลวของกลับมาหาฟิออนใช่ปะสิ่งที่เจอคือฟิออนอยู่ไหนอ่ะถามกินฟิออนอยู่ไหนอ่ะพอเข้าไปเห็นอฟิออนตายฟิออนตายเกิดการทะเลาะวิวาทกันที่นี้ไอเจลมี่เนี่ยมันมันได้มีดมาจากโทมัสคือโทมัสเนี่ยให้เอาไว้ป้องกันตัวเจลมี่แม่งโกรธมากแม่เอามีดมาจะแทง จแทงไอควินเกิดการต่อสู้กันเจเรม,มีพ่พยายามวิ่งหนีเวแต่ทีเนี้ยปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยพอเจเรม,มีอ่อะแม่งวิ่งออกมาใช่ปะอีตัวของควิน่ะแม่งก็เดินออกมาแล้วก็บอกกับทุกคนว่าแบบบอกทุกคนในหมู่บ้านว่าจับตัวเจเรม,มี่ไว้มันฆ่าลูกสาวฉันมึงตอแหลอะคือมึงบอกว่าแบบเจเรม,มี่ฆ่าแต่จริงๆมึงฆ่า ต้าขอตัดกลับมาที่โทมัสกับแอนเดียหน่อยนะคะไอ้โทมัทเนี่ยหลังจากที่มันหลุดพ้นจากแบบว่าหนองน้ําเลือดได้นะคะจากสิ่งปฏิกูลมันก็มาอยู่ในถ้ำแห่งหนึ่งใช่ไหมมันก็แบบเหมือนรักษาตัวเองอยู่ในตรงนั้นนะคะทุกคนปรากฏว่า แอนเดียนะคะเหมือนแบบมาเจอว่าแบบเฮ้ยโทมัสอยู่ตรงนี้อยู่ในถ้านี้อะไรเงี้ยแอนเดียก็เลยมามาพูดคุยโทมัสแล้วก็เข้าใจว่าเออโทมัสมาเพื่อช่วยที่น้องสาวตัวเองนะคือคุยกันนะคะแล้วทั้งคู่เนี่ยก็ได้ทำการเหมือนไปในสวนไปในทุ่งนาแห่งหนึ่งคือแบบว่าพูดคุยกันว่าที่เนี่ยคืออะไรยังไงที่นี่คือเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะปรากฏว่าไอเจดมี่เนี่ยที่มันกําลังวิ่งหนีมาอยู่อะทุกคนเออคือมันกําลังวิ่งหนีพวก ปรสสาทแเด็กพวกนั้นเนี่ยมาที่ทุ่งนางเหมือนกันทําให้เจนมี่เนี่ยเจอกับแอนเดรียและโทมัสคือทั้งคู่ก็พยายามจะช่วยนะแต่มันช่วยไม่ได้เพราะว่าอีพวกนั้นอะมันมาจับตัวไปมันมาจับตัวเจนมี่ไปจนได้แล้วมันก็เอาเจนมีไนนนน่ไปนอนอยู่ที่แท่นชําระบาททุกคนไปนอนอยู่ที่แท่นชำระบาตรแล้วเจนมี่ก็จะโดนพิภากษาโดยอีควินหน้าโง่อีควินประสาทแเด็กแม่งบอกว่าแบบเจนมี่ฆ่าลูกสาวที่มีค่าของผมเราจะต้อง ชำระบาปให้กับเขาด้วยการฆ่าเขาแล้วแม่งก็ทําการเจาะกะโหลกมันเอาแบบเหมือนเลื่อยอะเจาะเข้าไปในกะโหลกงี้แล้วก็เปิดกะโหลกอะเปิดสมองออกมาทุกคนแล้วหลังจากนั้นอะฝั่งของมอล่อมกับแฟงอะคือแฟงมันกําลังเตรียมตัวที่จะแบบว่าเออแบบหนีไปจากที่นี่ใช่ปะแล้วไอ้มอค่อมอะมันรู้ว่าแฟงกำลังจะไปแฟงก็บอกว่ามันจะไปแล้วนะไอ้มอค่อมก็พยายามไปล้างอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าทั้งคู่อะก็เหมือนแบบ รู้ร,รู้เรื่องเหตุการณ์นี้เห็นแบบมันเกิดความวุ่นวายใช่ปะทั้งคู่ก็เดนกลับมาที่ส่วนกลางเว้ส่วนกลางที่แมงกำลังท,ทําพิธีประสาทอ่ะแล้วพอแมงมาเห็นว่าแบบไอ้แฟงมันเห็นว่าลูกชายตัวเองอ่ะโดนเจาะกระโหลกตายหา่าแมงก็แบบเฮ้ยนายทำอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะไอ้ควินก็บอกว่าต่อไปนี้ฉันคือผู้คุมที่นี่นายไม่สามารถดูแลคนที่นี่ได้นายต้องเลิก ประสาทนายจะต้องยอมให้ฉันเป็นผู้ดูแลบ้างพราะหลังที่นายดูแลเนี่ยตอนนี้นายก็ได้ทาการเอาเลือดให้อีเทพีประสาทนั่นกินนายไม่ได้มีความช่วยอะไรอให้ที่นี่พัฒนาขึ้นฉันจะขอว่าเ,อาเป็นผู้นําที่นี่แทนให้คนปราสาทเป็นผู้นําและอีควินมันก็ได้ทําการบอกว่านายอ่ะจะต้องพิสูจน์ตัวเองมาค่ํมนายต้องฆ่าอีโทมัดนี่สะเพราะแม่งกบฏน,นายต้องฆ่ามันต่อหน้าทุกคนที่นี่เป็นการพิสูจน์ความแข็งแกร่งของตัวนายซึ่ง ไอตัวมอคคอมเองอ่ะก็เออเอาหันแบบเหมือนหันปืนไปอ่ะเพื่อที่จะแบบว่าฆ่าไอโทมัสใช่ปะ่ะแล้วทีนี้เอียนเดียก็บอกว่าพ่ออย่าทำนะพ่อพ่ออย่าทำเลยหนู <Miss. S 2> ไม่คิดว่า <c oughs> พ่อจะเป็นคนแบบนี้นะพ่อต้องต้องสตินะพ่อทีมอคอมก็เหมือนลังเลใจจ้าลังเลใจในขณะนั้นนะคะไอมอค่อมพองท,ที่ที่กำลังที่แบบว่าจะฆ่าจะฆ่าไอโทมันเนี่ยไอแฝงนะคะมันก็ทำการยิงปืนขู่ทุกคน ฮหยุดได้แล้วเรากปสาดแดกกันได้แล้วไอ้แฟงเนี่ยแม่งก็เหมือนแบบเกิดการแบบจลาซนแล้วนะคะตอนนี้ซึ่งไอ้โทมัสก,ก็เห็นช่วงทีนะคะเหมือนแม่งก็ได้เจอไอ้ไม้แหลมๆหละมาเออ ได้เอาไม้แหลมๆมาแทงพวกผู้คุมที่มันกําลังจับตัวโทมัสอยู่ไอ้แฟงอ่แม่งได้ปืนมาใช่ป่ะแม่งก็แบบเหมือนพุ่งตรงไปที่แบบรงเก็บอะคือตาขอพูดว่าโรงเก็บเทพีแล้วกันมันเป็นที่สถานที่หนึ่งนะคะที่แบบเทพีมันโดนจับตัวอยู่ที่นั่นนะคะไอ้แฟงอ่แม่งจะไปฆ่าเทพีให้ตายเพื่อจบเรื่องนี้นะปรากฏว่าไอ้ตัวของโทมัสเนี่ยแม่งก็ทาการวิ่งตามไอ้แฟงไปในขณะนั้นนะคะทุกคนในขณะที่ไอ้แฟงเนี่ยกำลังที่จะเข้าไปข้างในเพื่อที่จะฆ่าเทพีอะปรากฏว่าอีนักฆ่าที่มันเฝ้าที่นั่นนออยยู่่่่่แแแมงงกกําาาา้ฟฟต thank yeah. you ทีนี้ไอ้โทมัสท,ที่ซ่อนตัวอยู่นั้นก็นรู้สึกว่าแบบไอเชีย่ยไอ้แฟงแม่งตายแล้วกูเอาไงดีวะโทมัสก็พยายามแบบว่าระวังตัวเพราะรู้สึกว่าอีนักฆ่า,น,าน่าจะตาบอดแน่ๆเพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบมันน่าจะตาบอดเออทีเนี้ยเป็นเหมือนแบบกระสอบทรายมันคุมหัวอยู่งั้นอะคือมันน่าจะตาบอดแน่ๆไอ้โทมัสก็ค่อยๆแบบย่องเข้าไปข้างในได้นะคะทุกคนส่วนฝั่งของควินนะคะที่แบบว่าเหมือนกําลังที่จะวิ่งมาฝั่งของแฟงเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็รู้ว่าไอ้หมอเข้ามามันกําลังไต่ขึ้นมาจากที่เป็นเป็น,ปนทางออกใช่มมััั้้้้ยทททุุกกกกกคนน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 อออออเเเเเปปป็็็็าาาางงงงตตตรีีไไวว่่ขจจซึดดบ ที่ที่ตอนนั้นะ่ะไอ้ตัวแฟงเองอะไต่ขึ้นมาเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วปรากฏว่าไอ้ควีนน่มันรู้ว่าย์มอคอมม,มันกำลังไต่ขึ้นมาแล้วแม่งก็เลยเอาปืนอะยิงมอคอมแล้วไอ้มอคอมมันก็โดนยิงแล้วมันก็กระเด็นตกลงไปจากจากข้างบนจากบันไดที่มันไต่ามาแล้วก็ตกลงไปน่าจะแบบยังไม่ได้ตายนะอันนี้ยังไม่ได้ตายนะมันกำลังแบบชี้ไงแก่อยู่ข้างล่าง ปรากฏว่าไอฝั่งโทมัสเองอะที่มันแบบย่องเข้าไปแอบย่องเข้าไปในสถานที่นั้นที่แบบขังเทพีไว้อยู่ใช่ปะมันก็ได้เห็นกระสอบเว้ยซึ่งในกระสอบนั้นน่ะก็รู้ได้เลยว่าเป็นน้องสาวของตัวเองแน่แล้วพอปลดเอากระสอบออกมาแล้วก็ลงมาให้น้องสาวออกมาก็ทําการคุยกันแล้วดีใจมากว่าเฮ้ยพี่ไม่ได้เจอน้องนานมากดีใจมากเจนพี่ที่เจอเจนสักทีปรากฏว่าหลังจากพ่อนักกันแท้ที่มึงจะรีบหนีอีนักฆ่ามันมาฟาดหัวอีโทมัสชีง่แหน่แก่ไปยังไม่ตายนะคะแต่ว่าสลบไปละแล้วเจนเนี่ยก็โดนอีควินเนี่ยจับตัวไป งหลังจากนั้นนะคะโทมัสเนี่ยก็ได้ทําการฟื้นจากการสลบมาแต่ฟื้นไายังไงรู้ไหมทุกคนโดนจับถึงไว้แบบในแท่นอะไรสักอย่างซึ่งมันเป็นเหมือนเครื่องบดอะเหมือนเครื่องบดมนุษย์แหะทุกคนมันจะค่อยๆแบบไถขึ้นเครื่องบดอย่างเงี้ยแล้วสิ่งที่โทมัสโดนเคยรู้ปะ่ะอีนักฆ่าแม่งจับถึงไว้แล้วบดนิ้วอะทุกคนบดนิ้วละเอียดเลยอะ ออแล้วทีเนี้ยอีโทมันก็พยายามที่จะเอาชีวิตรอดเอาไปเอามานะคะมันก็สามารถที่จะเอาชีวิตรอดได้กันให้นาก่านะนะ่ะเหมือนต่อสู้ต่อสู้กันแล้วเอาอินาฆาไปวางอยู่ในแท่นนะ่ะในแท่นที่แบบว่าแท่นบทอะ่ะเออให้นักฆ่าแม่ โดนแหลกหัวแหลกแบบคอแหลกไปเลยอะ่ะโดนเครื่องบดแหลกคอตายหาแับแทนที่จะเป็นโทมัสอะ่ะโทมัสแม่งก็รอดออกมาได้ใช่ปะหลังจากนั้นพอแม่งวิ่งวิ่งออกมาจากตรงนั้นอะ่ะแม่งก็ได้เห็นว่าเออเนี่ยเทพีอะ่ะโดนขังไว้ซึ่งเทพีก็บอกว่าแบบว่าในเวลาเนี้ยฉันก็เป็นรานที่ฉันรอคอยมานานแลละฉันขอให้นายอะ่ะปลดปล่อยฉันให้หน่อย นี่เป็นเวลาที่ฉันรอคอยมานานซึ่งถามว่าเทพีอ่ะมันอยากให้ได้รับการปล่อยอยู่แล้วเพราะว่ามันโดนจับมาขังอะนานมากตั้งแต่อีพวกหานั่นแ่ะเข้ามาเทพีก็โดนขังอยู่อย่างนี้ซึ่งเทพีก็บอกว่าแบบเออให้แบบลูกช่วยมาปล่อยแม่หน่อยดิได้หรือไม่อะไออย่างเงี้ยนะคะแบบเจ้าเป็นลูกของข้าเจ้าคือลูกของข้าเลยเงี้ยปรากฏว่าโทมัสก็ยินดีที่จะปล่อยเทพีโด,ดยการที่เอากระตเกยงนะคะทุกคนแบบจุดไฟแล้วก็แบบเผาให้เทพีมอดไหมไปทั้งตัวเลยนะคะทุกคนหลังจากนั้นนะคะโทมัสเนี่ยทำการวิ่ง ตามหานะคะทุกคนตามหาเจนน้องสาวตัวเองซึ่งในขณะนี้แอนเดรียนะคะแอนเดรียกับเจนเนี่ยโดนจับไว้ด้วยกันนะคะเพราะว่าอ e ีควินน่ะมันบอกว่าข้าได้เป็นผู้นําแล้วแล้วพวกเจ้าเนี่ยก็ต้องโดนจับขังและเผลออนะถ้าพวกเจ้าทําประโยชน์ให้กับข้าด้วยกันสืบทอด บบว่าเขาเรียกว่าทายาทให้กับข้าเจ้าก็จะแบบว่าสุขสบายขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยคุยคุยนี่มันประสาทแดกมากมันแบบมึงบ้าหรือเปล่าในขณะนั้นนะคะพอโทมัสเนี่ยแม่งสามารถวิ่งหนีมาได้ใช่ไหมแม่งก็มาเจอสถานที่ที่แบบว่าเจนกับแอนเดรียน่โดนจับขังไว้นะคะทําให้ โทมัสเนี่ยกับอีควินเกิดการต่อสู้กันโทมัสก็โดนแทงอีควินเนี่ยก็เกิดอาการที่แบบว่าเออเหมือนจะตายก็ไม่ตายคือต่อสู้แล้วอีควินมันมีปืนด้วยไงปรากฏว่าปืนเน่ะแม่งกระเด็นออกไปทําให้แอนเดียกับเจนเนี่ยได้หยิบปืนออกมานะคะแล้วก็ยิงปืนไปที่โซ่ที่ตัวเองอ่ะโดนล่ามไว้เพราะว่าทั้งคู่โดนล่ามโซ่ไว้ทั้งคู่พอโซ่อ่ะมันโดนปลดพันธนาการออกอ่ะทั้งคู่ได้ทําการเอาโซ่นั้นอนะ่ะไปพันคออีควินจนอีควินอ่ะขาดหายใจชี้แง่แก่ตายทีนี้อีเวทตายเลยค่ะทุกคน ตอนท้ายของเรื่องแล้วค่ะทุกคนเจนแอนเดรียแล้วก็โทมัสนะคะเตรียมที่จะวิ่งไปที่เรือเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยตอนนี้เหตุการณ์ข้างนอกอะ่ะคือไฟไหม้ค่ะตอนนี้คือทั้งหมู่บ้านอยู่ดีก็เกิดไฟไหม้ชาวบ้านก็พากันแบบอพยพหนีจะไปขึ้นเรือกันพากันหนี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 นะคะปรากฏว่า ไอตัวเจนแอนเดรียแล้วโทมัสเนี่ยก็เป็นกลุ่มคนสุดท้ายที่แบบว่าลังท้ายที่สุดที่จะวิ่งหนีออกไปนะคะปรากฏว่าเออในขณะที่วิ่งไปเนี่ยโทมัสเนี่ยก็เริ่มแบบที่จะไม่ไหวแล้วที่จะไปต่อได้แล้วนะคะเพราะว่าเลือดเนี่ยที่โดนแทงจากอีควินเนี่ยก็หนักแล้วมือก็โดนบทละเอียดจนแบบเลือดน่าจะเสียไปเยอะมากนะคะโทมัสก็เลยแบบอํลลาน้องกับแอนเดรียแล้วก็เจนเนี่ยอํลลาว่าแบบว่าไปซะเถอะทิ้งพี่ไว้ที่นี่แหละถ้าพี่แบบว่าวิ่งตามไปเจ้าน่าจะไม่ทันเรือแน่ ไปเถอะจงไปซะเถอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วทั้งคู่ทั้ง3ก็ทาการอําลากันอย่างสันติภาพนะคะแล้วทั้งหมดเนี่ยก็ทาการไปแล้วก็ไอตัวของโทมัสเองอะ่ะก็เหมือนนอนลงไปที่พื้นหญ้าแบบเหมือนแบบเออข้างเจ็บปวดเหลือเกินแต่เรื่อง Amazing คืออะไรรู้ปะคือโทมทัสอ่ะพอนอนลงไปใช่ปะอยู่ดีๆอะ่ะพวกต้นไม้ใบหญ้าที่อยู่บริเวณนั้นอะ่ะแม่งงอกเงยขึ้นมาเว้ยแม่งเหมือนแบบแม่งปลูกขึ้นมาเออแม่งแม่งปลูกขึ้นมาเองแล้วแผลมันก็เริ่มที่จะดีขึ้น Amazing ซึ่งนั่นเป็นความหมายที่เทพีเหมือนพูดไว้ตอนนั้นนะคะว่าแบบว่าโทมัสเป็นลูกที่เขาเลือกแล้วเป็นแบบเหมือนทายาทของเขาที่เขาเลือกแล้วนั่นแปลว่าโทมัสอาจจะเป็นเทพเจ้าองค์ต่อไปหรือยังไงก็ไม่รู้ซึ่งหลังจากที่เทมัสเทมัตเลยว่าหลังจากที่โทมัสนะคะล้มลงไปนอนใช่ไหมไอตัวของมอลคอมะที่แม่งแบบโดนยิงอะแม่งก็ยังไม่ได้ตายนะคะทุกคนแม่งไม่ได้ตายแม่งเดินออกมานะคะแล้วก็มายืนอยู่ข้างโทมัสแล้วก็ยิ้มให้กันแบบ นี่ไม่กันทำไมก็ไม่รู้นะคะปรากฏว่าทั้งคู่ก็น่าจะเป็นทายาทอสูรที่แบบว่าเฮ้ยสืบทอดตำนานเทพเจ้าเทพีกันต่อไปก็จบบริบูรณ์สำหรับหนังเรื่องนี้นะคะ จบไปแล้วนะคะกับการสปอยหนังในวันนี้นะคะทุกคนตั้งก็หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วอย่าลืมคอมเมนต์กันมาเยอะนะคะว่าชอบหนังเรื่องนี้กันหรือเปล่าคือต้องบอกกันนะว่าต้าอาจจะไม่ได้มาสปอยหนังบ่อยอย่างที่บอกนะคะจะมีคอนเทนต์อื่นๆโผล่มามากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์การเริ่มทำธุรกิจต่างๆไลฟ์สไตล์ต่างๆคือเราจะโผล่มาสลับกันคือต้าอ,อยากมาสปอยหนังด้วยอินเนอร์จี้แบบอยากเข้าใจป้าแบบอินเนอร์จีที่แบบเฮ้ยฉันฉันสนุกก,กับมนะันอะคือบางทีต้าสปอยหนังบ่อยจนต้าเครียดแล้วแบบเราทำจำเจเกินไปแล้วเราก็็็เเเเเเเกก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 กิิดดดดาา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 รรรรรรัััััััััันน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 บบบบบบตตตตตตวววววออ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 องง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 งแแลล้้้้้้้มมมมทททีีีีี่่่่่่่่หหหไืืืืึึึะะุคคคููสสยปช โงเขาจะว่าแบบเฮ้ยมึงคือคือมึงโง่หรือเปล่าอะมึงมึงวางแผนที่ไว้ไว้ไว้ให้เขาเห็นทำไมวะอะไรเงี้ยเข้าใจปะแต่ก็รู้สึกว่ามันก็สนุกเหมือนกันทุกคนสามารถหาดูหนังเรื่องนี้ได้ในเน็ตฟลิกเลยนะคะทุกคนเป็นอะไรที่แบบประมาณนึงอ่ะไม่ไม่ได้แย่ไม่ได้ดีสุดยอดแต่ก็เป็นหนังในเกี่ยวกับลทัทธิเรื่องนที่ตั้งรู้สึกว่าน่าสนใจมากๆเลยเหมือนกันสุดท้ายนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อทุกคนจะได้ติดตามคอนเทนต์ต่าง ก่อนใครเลยนะคะเพื่อนๆอย่าลืมคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเวลาเพื่อนๆคอมเมนต์ว่าชอบหนังที่ต้าแบบสปอยหรือว่าชอบคอนเทนต์ที่ต้าทำต้ารู้สึกว่ามันมีแรงคือเขิมที่เราจะทําอะไรบางอย่างแบบว่าดังสั่งสิ่งใหม่ๆออกมาอะไรเงี้ยแล้วก็ฝากกด f o l เวอ IG ไอจีกีตาริมาเป็นไ g หลักของต้านะคะเพื่อนๆเนี่ยจะได้มาเสนอหนังให้ต้าดูหรือว่ามาพูดคุยกับต้าแบบองี้ยเ่า เอเนจี่อยางมาคุยกันมันๆอะไรเงี้ยกับ i g g u i t a r า i ีมาเดล่นะคะซึ่งจะเป็นช่องทางที่ต้าลงสปอยหนังก่อนใครในจ g g u i t a r ีมาเดลลีเลยนะคะทุกคนยังไงแต่ก็ฝากทุกคนเนี่ยกดติดตามต้าในอ n s t a g r กรมด้วยนะคะระหว่างนี้ต้าขอที่จะแบบลาไปก่อนนะคะทุกคนไว้มาเจอกันคอนเทนต์หน้านจะเป็นคอนเทนต์อะไรก็ลองติดตามกันเลยค่ะวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย อีกอย่างนึงน,นะคะถ้าตาสปอยผิดพลาดประการใดต้าต้องขอประทานอภัยด้วยนะคะบางทีเราดูหนังมนานแล้วมันก็จะแบบวกๆวนๆงงๆนิดนึงนะคะทุกคนยังไงก็ต้องขอโทษในานที่นี้ด้วยนะคะขอบคุณทุกคนนะคะ